นิทานภาษีตอนพ่อค้าส่งออกกับใบกำกับมหัศจรรย์ กาลครั้งหนึ่งมีพ่อค้าชื่อนาย Export นาย Export ขายของเก่งมาก ก็เลยไปตกลูกค้ารายใหญ่ได้ออเดอร์มาตู้มใหญ่มากเลย เป็นลูกค้าต่างประเทศ ทีนี้นาย Export ก็ดีใจสุดๆเลย ต่อมาก็งงว่าเอ๊ะ แล้วการส่งออกนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างไร ทีนี้นางฟ้าภาษีก็อะได้ยินเสียงนั้นก็เลยบินโฉบลงมาเพื่อบอกว่าการขายโดยการส่งออกสินค้า เสียภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตรา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยที่การส่งออกสินค้าเนี่ยสามารถใช้ Invoice หรือว่าใบกำกับสินค้าแทนใบกำกับภาษีได้เลย ทีนี้มูลค่าสินค้าเนี่ยให้ระบุเป็นสกุลเงินตราต่างประเทศ เช่น ยู เอส ดอลลาร์ อ่า ทีนี้นาย Export ก็พยักหน้าไปก่อน แม้จะยังไม่ได้ get ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยมีคำถามถัดมาว่า เอ๊ะ แล้วตอนยื่น ภพสามสิบเนี่ยทำยังไงกับตัวเลขนั้น เรายื่นตัวเลขนั้นยังไง นางฟ้าภาษีชูไม้กายสิทธิ์แล้วบอกว่าให้นำยอดขายนั้นแปลงเป็นเงินบาท ด้วยอัตราซื้อถัวเฉลี่ยที่ธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศไว้ ณ วันที่ส่งออก เดี๋ยวไปขยายความข้างหลังว่า ณ วันที่ส่งออกคืออะไร ทีนี้นาย Export ก็ยิ้มดีใจจากนี้ไปออกใบกำกับถูกต้อง แถมยื่นภพสามสิบได้อย่างมั่นใจ ทีนี้เนี่ยที่จะมาขยายความเพิ่มเติม คือการส่งออกสินค้าเนี่ยมันมีจุดรับผิดทางภาษีที่เรียกว่า tax point ของ แวต ขาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็คือณวันที่ออกไปขนสินค้าขาออก หรือตามวันที่ในเอกสาร ศูนย์สองศูนย์เก้า ที่ศุลกากรเนี่ยระบุว่าการขนย้ายสินค้ามันผ่านสถานีแล้ว วันนี้เนี่ยข้อมูลสินค้าส่งออกครบถ้วนอัดแน่นมากเลย ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป ใครใครยังไม่ติดตาม กดเลย subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันนะในคลิปถัดไป วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ